สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อ่ะ เนี่ย เมื่อวานนี้ ต้มเค็มเนาะต้มเค็มปลายายพินเคี่ยวไปกี่ชั่วโมงไม่รู้จำไม่ได้แหละ ต้มแล้วก็เอาฟืนใส่ไว้อะประมาณ4-5 ชั่วโมงแหละเนาะ ฟืนมันไฟมันติดอะประมาณ4 ชั่วโมงเต็มที่เลยอะแล้วตอนนี้ ค้างในน้ำอุ่นๆอีกหนึ่งคืนเนาะ เพื่อนๆมาดูนะ เพื่อนๆมาดูนะเนี่ย ปลาตะเพียนนะใครว่าก้างเยอะนะไม่จริงนะก้างเยอะจริงแต่ถ้าต้มแบบนี้นะจ๊ะไม่ต้องใส่ดินประสิวนะ ตักให้กินเลย กินให้ดูกินโชว์กินโชว์ ช่วงนี้จะเป็นก้างเยอะที่สุดเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยนะ ยายพินเป็นคนฟันหล่อนะ หมด หายไปเลยเป็นในปากใช่ไหมอย่างที่ยายพินบอกกันแหละ รสชาติตามชอบใจจ้ะ ใช้เกลือเท่าไหร่ใช้น้ำตาล3 เท่าของเกลือจ้ะ ถ้าใส่สับปะรดก้างจะนิ่มไวกว่านี้อีกนะ ดูก้างเล็กๆมีนะดูนะเห็นไหมก้างสามเหลี่ยมเนี่ย เห็นไหม เคี้ยวนานเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่ายายพินย้ำเคี้ยวย้ำก้างก่อน ตักปุ๊บใส่ปาก ละลายในปากนะ ไม่ต้องเคี้ยวจ้ะ ไม่ต้องกลัวก้างติดคอจ้ะ ละลายในปากสูตรละลายในปากเลยจ้ะ แต่ข้อไข่เนี่ย ต้มเค็มอ่ะมันต้องค้างคืนจ้ะต้มแล้วกินเลยยังไงก็ไม่อร่อยจ้ะ เห็นไหมไว้ลวกใส่ถุงเลย ละลายในปากนะ ไม่เคี้ยวก็ได้เคี้ยวก็ได้จ้ะ ไม่ต้องกลัวจ้ะ ใครอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนไปดูนะย้อนไปดูคลิปเมื่อวานนะ ยายพินเป็นเบาหวานเนาะหมอบอกไม่ให้กินกล้วยเยอะแต่ยายพินก็อยากกินเนาะ กล้วยน้ำว้ากาบเขียว อาหารโปรดประโยชน์เยอะ เพื่อนๆอาจจะมองว่าทำไมยายพินไม่กินไม่เก็บให้หมด อันเนี้ยนะ ถ้าเราเป็นไข้อะ เราเป็นไข้หลายๆวันคลุมเครือแบบ เป็นไข้แบบไข้อะไรช่างไม่ใช่ไข้ใจอะนะ อย่างเงี้ยเนี่ย เราปิ้งกล้วยทั้งลูกเลยจ้ะกล้วยเนี่ยปิ้งทั้งลูกเลยนะยิ่งงอมยิ่งดีจ้ะปิ้งทั้งลูก ปิ้งให้สุกแล้วเราก็กินไอ้นี้ไปด้วยใยกล้วยเนี่ย มันจะดับพิษร้อนถอนพิษไข้จ้ะนี่ลูกนี้ห่ามไปหน่อยเนาะ เนี่ยแบบนี้เนี่ยกากใยอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะไม่อร่อยนะ มันไม่ได้ทำให้อร่อยขึ้นหรอกจ้ะ แต่มันมีประโยชน์อะ ใครกินหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ยายพินกินพยายามกินนะ ใหม่ๆเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่อร่อยมันกระยึกกระยักยังไงก็ไม่รู้มันดึกดีดึกดีอะนะ แต่ถ้าเรากินชินแล้วอะ มันจะมีประโยชน์จ้ะกินง่ายถ่ายสะดวกคือกล้วยจ้ะ แล้วหมอบอกว่า ถ้าเรากินอาหารน่ะกินอาหารมื้อใดก็ช่างแล้วตอนเย็นและตอนเช้าเราตื่นมาถ่ายสะดวกกับอาหารนั้นน่ะมีผลดีต่อร่างกายจ้ะ แต่ถ้าเกิดเรากินอะไรเข้าไปตอนเย็นและตอนเช้าเราเข้าห้องน้ำแล้วเรารู้สึกว่าเราถ่ายแล้วมันไม่สบายตัวถ่ายอื้ออึดอัดแบบ ทำให้เราปวดท้องมวนท้อง หรือว่าทำให้ถ่ายยากอ่ะ อาหารนั้นมันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายจ้ะ แล้วถามจากยายพินเนี่ยอันนี้กับอันนี้เนี่ยสุดยอดจ้ะ ของราคาไม่แพงแต่ก็สามารถทำให้เราไอ้นี้ได้จ้ะ แกรู้จังเลยทำไมแกเป็นหลายโรค เพราะว่ายายพินตอนที่ยายพินขายบอลใหม่ๆอ่ะยายพินจะไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยจ้ะกินข้าวเช้าแล้วตอนนี้กลางวันก็ทำงานบางทีก็ลืมเลย บอลมันขายดีใช่ไหมล่ะบางวันโอ้โหนึกได้บ่าย 3แล้วฉันยังก็ไม่ได้กินข้าวกลางวันเวลาหิวเวลาหิวหิวขึ้นมาก็เอาน้ำมากลืนอึ๊ก ยายพินกินน้ำวันละ 3-4 ขวดอะ ขวดลิตรครึ่งนะไม่ใช่ขวดเล็กๆนะขวดลิตรครึ่งนะขวดแบบเนี้ย ผมไม่ต้องให้ดูหรอกเนาะขวดลิตรครึ่งอะเพื่อนๆก็รู้จักนะวันละ 3-4 ขวดอะ เวลา แฟนคลับมายายพินก็กินนั่งจิบน้ำน้ำคุยฮ่า หัวเราะแต่ความจริงท้องในท้องยายพินเนี่ยร้องจอกจอกจอกเลย นี่แหละสาเหตุทำให้ยายพินป่วยเป็นเบาหวานเพราะกินอาหารไม่เป็นเวลา และพอว่าแฟนคลับก็ซื้อแต่ขนมมากวางใช่ไหมล่ะ ยายพินก็นั่งคุยด้วยความหิวก็หยิบกินแต่ขนมซื้อขนมซื้อนมมาฝาก หิวก็กินขนมหิวก็กินขนม นั่นแหละจ้ะสาเหตุ ทำให้ยายพินป่วยถึงบอกว่าคนเราเงินทองมันหาง่ายจ้ะแต่ก็ใช้ง่ายนะ แต่สุขภาพเนี่ยสุขภาพดีๆไม่มีขายนะ ถ้าเราอยากได้เราต้องทำเอา แล้วเราต้องปฏิบัติตัว ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกจ้ะ จะเป็นหมอเป็นยาก็แค่รักษาอาการให้เราบรรเทาลงให้หายลง แต่ถ้าเกิดเราจะให้ดีที่สุดแต่เราต้องดูแลเราตัวเราเองเนี่ย ตัวเราอ่ะ ดูแลตัวเรา ไม่ให้ป่วยอ่ะจะดีกว่าจ้ะ พูดไปเดี๋ยวก็ขึ้นรถไฟไปหาหมออีกแล้วเนาะแค่นี้แหละจ้ะ บ๊ายบายทำงานก่อน กินกล้วยให้หมดตู้ก่อน เรียบร้อย ถามวันนี้มีงานอะไรล่ะเนี่ยจ้ะ จะเปลี่ยนอันนี้ซะหน่อยพี่ทศ รู้สึกว่าพี่ทศจะไม่มีความสุขนะ พี่ทศกัณฐ์ของยายพินน่าจะไม่มีความสุข ถ้าทศกัณฐ์มีความสุขจะต้องสีสดใสกันนี่เหมือนสีน้องหมองหมองอ่ะ ไม่ต้องน้องสีท่านหมองหมอง เดี๋ยวขยับขยายดินท่านหน่อย ลูกหลานเต็มบ้านแล้วปีหนึ่งแล้วไม่ได้ทำอะไรกันเลย ถ้ามาก่อนนี่กออย่างเงี้ย เป็นหมื่นจากเกินหมื่นจากกอขนาดเนี้ย ถึงวันนี้ท่านจะไม่มีราคาแล้วแต่ยายพินก็ดูแลอย่างดีนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรให้ท่านให้อยู่สบายหน่อยให้ท่านมีความสุขอยู่กับลูกกับหลาน สวยไหมจ๊ะ นี่คือทศกัณฐ์จ้ะ นี่แหละสิ่งยืนยันเลยยายพินแกเก็บของแกไว้เยอะบอนน่ะ ต้นที่แกห่วงแกก็จะไม่ผ่าไม่ทำอะไรละ เงินแกไม่มีใช้แกก็อดทนเอาอดเอา เพราะอยากได้บอนสวยๆเดี๋ยวนี้ยายพินจะเปลี่ยนดินซะหน่อย เพราะว่าได้ข่าวว่าลพบุรีเขาจะประกวดบอนกัน เผื่อว่ายังไงก็จะได้พอลพบุรีก็ต้องมีตับรามเกียรติ์อยู่แล้วยังไงยังไงเราก็จะได้มีไปประกวดกับเขา แต่ยายพินนะคนอาภัพจ้ะ มันแบบพอถึงคราวจะไปประกวดแต่เราเลี้ยงไว้ดีๆดีๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นบอนอย่างสวยๆอะยายพินสู้เขาไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นบอนธรรมชาติอะ มันก็พอได้ ถามว่ายายพินอาภัพอะไรล่ะ เคยเลี้ยงบอนไว้พอจะถึงวันประกวดปุ๊บกิ่งไม้ก็หักใส่ เสียเป็นรูเป็นอะไรแล้วมันก็มีตำหนิ เนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วเนี่ยใบไม้ต้องตัดทิ้งแล้วอันนี้กอไม่สมบูรณ์เท่าไหร่หรอกเนี่ย จะต้องพยายามประคบประหงมเขาหน่อยเนาะไป สวัสดีก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันจ้า คลิปต่อไปจ้ะ